สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคุณครูอัญชิสาคุณเจริญ เรื่องเอกภพและกาแล็กซี่ ในรายวิชา โลกดาราศาสตร์และอวกาศค่ะกำเนิดกาแล็กซี่ กาแล็กซี่หรือดาราจักร คืออาณาจักรของดวงดาวที่อยู่รวมกันด้วยแรงโน้มถ่วง นอกจากดาวฤกษ์จำนวนหลายแสนล้านดวงแล้ว กาแล็กซี่ยังประกอบด้วยเทห์ฟ้าอื่นๆ เช่นเนบิวลาและสสารระหว่างดาวที่รวมกันอย่างเป็นระบบด้วยแรงโน้มถ่วง กาแล็กซี่อาจมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ที่แตกต่างกันไป โดยกาแล็กซี่ขนาดใหญ่อาจมีดาวฤกษ์เป็นสมาชิกถึงล้านล้านดวง หรือกาแล็กซี่ขนาดเล็กอาจมีดาวฤกษ์สมาชิก ถึง สิบ ล้านดวง หรือ มีหลักฐานสำคัญหลายประการที่สนับสนุนให้ทฤษฎีบิ๊กแบงเป็นคำอธิบายหลัก ฐานการเกิดเอกภพที่ได้รับการยอมรับในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์จึงเชื่อว่ากาแล็กซี่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหลังจากเหตุการณ์บิ๊กแบงประมาณ หนึ่งพัน ล้านปี โดยเกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มแก๊สและฝุ่นต่างๆ วิวัฒนาการเป็นกลุ่มดวงดาวหรือกลายเป็นองค์ประกอบอื่นๆ อยู่รวมกันได้อย่างเป็นระบบ กระทั่งกลายเป็นกาแล็กซี่ที่กินอาณาเขตมหาศาล มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
กำเนิดและวิวัฒนาการของกาแล็กซี เอกภพเป็นที่ว่างกว้างใหญ่อันไพศาล ซึ่งประกอบไปด้วย เอกภพหลาย ๆ อย่าง เช่น กลุ่มดาวเคราะห์ที่เรียกว่ากาแล็กซี ภายในกาแล็กซีนั้นจะประกอบด้วยดวงดาว หลายร้อยล้านดวง ทั้งดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ ดาวหาง ควาร์ก ฝุ่น และเนบิวลาครับ เช่นเดียวกับกลุ่มดาวโลกของเราที่อยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือก สาเหตุที่เราเรียกว่ากาแล็กซีทางช้างเผือกนั้น เนื่องจากเมื่อเรามองจากโลกไปยังกาแล็กซีดังกล่าวนั้น เราจะมองเห็นว่าท้องฟ้าเป็นทางขาวคล้ายเมฆพาดยาวไป พาดยาวไปบนท้องฟ้าในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกาแล็กซีทางช้างเผือกเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์ยังคาดว่าทางช้างเผือกมีดวงดาวอยู่ประมาณแสนล้านดวง ระบบสุริยะจักรวาลที่เราอาศัยอยู่นั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของทางช้างเผือก มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง มีดวงดาวต่างๆ ได้แก่ ดาวเคราะห์ ดาวบริวาร ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง ดาวตก และอุกกาบาตเป็นต้นครับ ปัจจุบันนั้นนักดาราศาสตร์เชื่อว่าเอกภพประกอบด้วยกาแล็กซีหนึ่งหนึ่งแสนล้านกาแล็กซี โดยกาแล็กซีแมกเจลแลนใหญ่สุดอยู่ในอยู่ใกล้กับกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรามากที่สุด ด้วยระยะทางที่แสงใช้เวลาในการเดินทางถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปี โดยธาตุที่เป็นองค์ประกอบ หลักของกาแล็กซีนั้นคือธาตุไฮโดรเจน และธาตุฮีเลียม ทฤษฎีกำเนิดเอกภพได้รับการยอมรับเป็นจำนวนมาก ทั้งทฤษฎีบิ๊กแบง ซึ่งอธิบายว่าเอกภพกำเนิดและวิวัฒนาการจากบริเวณที่มีขนาดเล็กและมวลมาก ทำให้มีความหนาแน่นมากและอุณหภูมิสูง เมื่อเกิดการขยายตัวทำให้มีความอุณหภูมิต่ำ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานเป็นสสารเกิดขึ้นในรูปภาคอนุภาคแล้ว และ ปฏิอนุภาคชนิดต่างๆ เมื่อเวลาผ่านไป เอกภพมีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมกับอุณหภูมิที่ลดลง เกิดเป็นกาแล็กซีเนบิวลาและดาวฤกษ์ครับ
การกำเนิดและวิวัฒนาการของกาแล็กซี เอกภพอยู่ในสภาพของผสมของอนุภาคและปฏิอนุภาค ซึ่งหากอนุภาคและปฏิอนุภาคมีจำนวนเท่ากัน คงไม่มีอนุภาคเหลือที่จะรวมกันเป็นอนุภาคโปรตอนและนิวตรอน แต่ในธรรมชาติอนุภาคมากกว่าปฏิอนุภาค จึงเหลืออนุภาคมูลฐานที่ประกอบกันขึ้นเป็นสสารต่างๆในเอกภพ ลำดับเหตุการณ์ที่สำคัญของการเกิดบิ๊กแบงนะคะ หนึ่ง เกิด ขณะเกิดบิ๊กแบงเกิดสสารขึ้นในรูปของอนุภาคมูลฐานคือควาร์ก อิเล็กตรอน นิวทริโน และโฟตอน สอง นะคะ หลังเกิดบิ๊กแบง สิบถึงหก วินาที อุณหภูมิของเอกภพลดลงเป็น สิบ ล้านล้านเคลวิน ทำให้ควาร์กเกิดการรวมตัวกัน กลายเป็นโปรตอนและนิวตรอน สาม นะคะ หลังเกิดบิ๊กแบง หนึ่งร้อย วินาที อุณหภูมิของเอกภพ ลดลงเหลือพันล้านเคลวิน เทียบได้กับอุณหภูมิของดาวฤกษ์ที่ร้อนที่สุด โปรตอนและนิวตรอนรวมกันเป็นนิวเคลียสของดิวเทเรียม สี่ นะคะ หลังเกิดบิ๊กแบง สาม นาที อุณหภูมิของเอกภพลดลงเป็นร้อยล้านเคลวิน ทำให้โปรตอนและนิวตรอนเกิดการรวมตัวกันเป็นนิวเคลียสของฮีเลียม ห้า นะคะ หลังเกิดบิ๊กแบง สามแสนปี อุณหภูมิของเอกภพลดลดลดลงเหลือ หนึ่งหมื่น เคลวิน นิวเคลียสของไฮโดรเจนและฮีเลียม ดึงอิเล็กตรอนเข้ามาอยู่ในวงโคจร และเกิดเป็นอะตอมไฮโดรเจนและฮีเลียม หก นะคะ หลังเกิดบิ๊กแบง หนึ่งพัน ล้านปี ภายในกาแล็กซีมีมีธาตุไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นสสารเบื้องต้น ซึ่งก่อกำเนิดเป็นดาวฤกษ์รุ่นแรกๆค่ะ
หลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบง การขยายตัวของเอกภพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ของเอ็ดวิน ฮับเบิล นักดาราศาสตร์ชาวอเมริกัน ผู้ทำการสังเกตกาแล็กซี เอ็ม สามสิบสาม ฮับเบิลพบว่าดาวฤกษ์ในกาแล็กซีข้างเคียงกำลังเคลื่อนที่ออกห่างจากเรา เช่นเดียวกับกาแล็กซีอื่นๆ ฮับเบิลใช้ปรากฏการณ์ดอปเปลอร์เพื่อตรวจวัดการเคลื่อนที่ของวัตถุผ่านคลื่นความถี่ และผลการสำรวจนี้ทำให้ฮับเบิลค้นพบ ปรากฏการณ์เลื่อนทางแดงหรือเรดชิฟต์ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อแหล่งกำเนิดแสงเคลื่อนที่ออกห่างจากผู้สังเกตการณ์ ดังนั้นหากกาแล็กซีเคลื่อนห่างออกจากเราไปไกลเท่าไหร่ จะส่งผลให้ความยาวเคลื่อนที่ชัดเจนของแสงเลื่อนไปยังส่วนสีแดงของสเปกตรัมมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ทำให้การค้นพบ พื้นหลังของเอกภพหรือที่เรียกว่ารังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล เกิดขึ้นโดยบังเอิญในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกัน อาร์โนลด์ อัตลัน เพนเซียส และโรเบิร์ต วูดโรวินสัน ขณะทดสอบระบบรับสัญญาณของกล้องโทรทรรศน์วิทยุ แล้วพบสัญญาณรบกวนที่ไม่สามารถอธิบายได้ในตอนแรก ต่อมาทราบว่าสัญญาณนั้นคือคลื่นไมโครเวฟที่กระจายตัวสม่ำเสมอจากทั่วอากาศ ซึ่งสอดคล้องกับการแผ่รังสีของวัตถุดำที่มีอุณหภูมิประมาณ สองจุดเจ็ดสาม เคลวิน ในขณะเดียวกัน นักฟิสิกส์โรเบิร์ต ดิกก็ได้ทำนายไว้ว่า ถ้าเอกภพเกิดจากการระเบิดบิ๊กแบงจริง ควรมีรังสีที่หลงเหลือจากเอกภพยุคแรก ซึ่งเดิมเคยมีอุณหภูมิสูงถึงประมาณ หนึ่งหมื่น เคลวิน และเมื่อเอกภพขยายตัวและเย็นลง รังสีนั้นจะยืดออกกลายเป็นคลื่นไมโครเวฟ การค้นพบนี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าทฤษฎีบิ๊กแบงมีความถูกต้อง โดยรังสีไมโครเวฟพื้นหลัง นี่เป็นพลังงานที่เหลือจากบิ๊กแบงประมาณ สามแสน ปี และเป็นแสงแรกที่เดินทางอย่างเสรีในเอกภพ หลังจากอะตอมก่อตัวได้สำเร็จ
การขยายตัวของเอกภพ Expansion for the Universe เป็นแนวคิดพื้นฐานในวิชาดาราศาสตร์และจักรวาลวิทยา ที่อธิบายว่าเอกภพของเรานั้นไม่ได้คงที่แต่กำลังขยายตัวออกไปเรื่อยๆ ทำให้ระยะห่างระหว่างกาแล็กซีต่างๆเพิ่มขึ้น การค้นพบและการยืนยันกฎของฮับเบิล Hubble Law นักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันชื่อเอ็ดวิน ฮับเบิลเป็นผู้ค้นพบหลักฐานสำคัญที่ชี้ว่าเอกภพนั้นกำลังขยายตัวในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า โดยเขาพบว่ากาแล็กซีต่างๆกำลังเคลื่อนที่ออกห่างจากเรา และยิ่งกาแล็กซีอยู่ไกลเท่าไหร่ ก็ยิ่งเคลื่อนที่ออกไปเร็วเท่านั้น ความสัมพันธ์นี้เรียกว่ากฎของฮับเบิล ปรากฏการณ์ดอปเปอร์ Doppler Effect หรือการเลื่อนทางแดง Redshift การเคลื่อนที่ของกาแล็กซีที่ห่างออกไปทำให้แสงที่ส่งมาจากกาแล็กซีเหล่านั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง ความยาวคลื่นโดยจะถูกยืดออกไปทางปลายสีแดงของสเปกตรัม Redshift ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ใช้ปรากฏการณ์นี้ในการวัดความเร็วการเคลื่อนที่ออกห่างของกาแล็กซี หลักฐานสนับสนุนการขยายตัวของเอกภพ นอกจากกฎของฮับเบิลแล้ว ยังมีหลักฐานสำคัญอื่น ๆ ที่สนับสนุนแนวคิดนี้ การเลื่อนทางแดงของกาแล็กซี Redshift for Galaxy นี้คือหลักฐานที่สำคัญที่สุดที่แสดงให้เห็นว่ากาแล็กซีส่วนใหญ่กำลังเคลื่อนที่ออกห่างจากเรา ซึ่งสอดคล้องกับการขยายตัวของอวกาศเอง ไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่ของกาแล็กซีผ่านอวกาศ รังสีพื้นหลังไมโครเวฟของจักรวาล Cosmic Microwave Background Radiation ซี เอ็ม บี อาร์ นี้คือรังสีที่หลงเหลือจากการระเบิดครั้งใหญ่ Big Bang ในช่วงเวลาเริ่มแรกของเอกภพ รังสีนี้มีการกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอในทุกทิศทาง และมีอุณหภูมิประมาณ สองจุดเจ็ด เคลวิน ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าเอกภพเคยร้อนและหนาแน่นมาก่อน และค่อยๆ เย็นตัวลงเมื่อขยายตัว ปริมาณสัมพัทธ์ของธาตุเบา Abundant for Light Element ทฤษฎีบิ๊กแบง การขยายตัวของเอกภพสามารถอธิบายถึงปริมาณของธาตุเบา เช่น ไฮโดรเจน ฮีเลียม และลิเธียม ที่พบในเอกภพ ซึ่งตรงกับการคาดการณ์ทางทฤษฎี
อนาคตของการขยายตัวของเอกภพ อนาคตของการขยายตัวของเอกภพยังคงเป็นหัวข้อที่นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาและถกเถียงกันอยู่ โดยขึ้นอยู่กับองค์ประกอบและพลังงานในเอกภพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานมืดหรือว่า Dark Energy ซึ่งเป็นแรงลึกลับที่เชื่อกันว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เอกภพขยายตัวด้วยอัตราที่เร่งขึ้นในปัจจุบัน เอกภพจะขยายตัวต่อไปเรื่อยๆ แนวคิดที่เป็นที่ยอมรับมากที่สุดในปัจจุบันคือ เอกภพจะยังคงขยายตัวต่อไปเรื่อยๆ ด้วยอัตราที่เร่งขึ้น เนื่องจากอิทธิพลของพลังงานมืด สิ่งนี้จะทำให้กาแล็กซีต่างๆ เคลื่อนห่างออกจากกันมากยิ่งขึ้น จนในที่สุดก็จะมองไม่เห็นกันเอง และเอกภพก็จะเย็นลงและมืดมิดลงไปเรื่อยๆ การขยายตัวของเอกภพเป็นแนวคิดที่สำคัญอย่างยิ่งในการทำความเข้าใจในการกำเนิด วิวัฒนาการ และชะตากรรมของเอกภพที่เราอาศัยอยู่ แม้ว่าจะมีความก้าวหน้าอย่างมากในการศึกษา แต่ก็ยังมีปริศนาอีกมากมายที่ยังรอการค้นพบ
ไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพ Cosmic Microwave ซี เอ็ม บี หรือ ซี เอ็ม บี อาร์ เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารูปแบบหนึ่ง ที่แพร่อยู่ในเอกภพ กล่าวให้เข้าใจง่าย เมื่อเรามองดูท้องฟ้าด้วยกล้องจุลทรรศน์วิทยุ ห้วงอวกาศระหว่างดาวและดาราจักรต่างๆ จะไม่เป็นสีดำ แต่กลับเป็นการมีเรืองกลับมีเรืองแสงเล็กน้อยที่เกือบอยู่ในทิศทางเดียวกัน โดยเส้นเรืองแสงนั้นไม่ได้มาจากดาวฤกษ์หรือดาวดาราจักรใดๆเลย เส้นเรืองแสงนี้จะเข้มที่สุดในย่านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของสเปกตรัมวิทยุ มันจึงได้ชื่อว่ารังสีไมโครเวฟ รังสีไมโครเวฟของจักรวาล ส่วนที่เกี่ยวข้องกับรังสีนี้ก็เนื่องมาจากทฤษฎีซึ่งเป็นที่แพร่หลายที่อธิบายว่าการแพร่รังสีนี้หลงเหลือจากกาลเอกภพยุคแรก การตรวจวัดการแพร่รังสีพื้นหลังของจักรวาลอย่างแม่นยำมีความสำคัญมากในการศึกษาจักรวาลวิทยา เพราะรูปแบบจำลองเอกภพใดๆก็ตามต้องสามารถอธิบายการแพร่รังสีที่ตรวจพบนี้ได้ด้วย การค้นพบเกิดขึ้นเมื่อในพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ที่ว่ากันว่าเป็นที่การแพร่รังสีปกคลุมทั้งเอกภพ มีสเปกตรัมคล้ายกับวัตถุสีดำที่อุณหภูมิ สองจุดเจ็ด ยี่สิบห้า เคลวิน ในช่วงความถี่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดสอง กิโลวัตต์ หรือความหรือคำนวณเป็นความยาวคลื่นประมาณ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร นักจักรวาลวิทยาส่วนใหญ่คิดว่าไมโครเวฟพื้นหลังนี้เป็นหลักฐานที่ดีที่สุดสำหรับการสนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบง ซึ่งเป็นทฤษฎีที่กำเนิดเอกภพได้รับความเชื่อถือมากที่สุดในปัจจุบัน ต่อมานะครับ กาแล็กซี่และกาแล็กซี่ของทางช้างเผือก กาแล็กซี่คือกลุ่มของดาวฤกษ์ ฝุ่นและแก๊สที่ยืนที่ยึดด้วยแรงโน้มถ่วงที่เกิดขึ้นหลังบิ๊กแบงประมาณ หนึ่งพัน ล้านปี นักดาราศาสตร์แบ่งกาแล็กซี่เป็นสองประเภทใหญ่คือ กาแล็กซี่ปกติ เช่น แบบรี แบบกังหัน และแบบเลน และกาแล็กซี่ไม่มีรูปกาแล็กซี่ที่ไม่มีรูปแบบ เช่น กาแล็กซี่แมกเจลแลนใหญ่ โลกของเราอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ซึ่งมีลักษณะเป็นกังหันมีคาน มีดาวฤกษ์อย่างน้อย สองแสนล้านดวง เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งแสนล้านปีแสง มีความหนาเฉลี่ย หนึ่งพัน ปีแสง ดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากศูนย์กลางกาแล็กซี่ราว สามหมื่น ปีแสง จะต้องใช้เวลา สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปีในการโคจรรอบกาแล็กซี่หนึ่งรอบ แถมทางช้างเผือกเห็นบนท้องฟ้าในยามค่ำคืนคือภาพของกาแล็กซี่ที่มีที่เรามองจากด้านข้าง ซึ่งเป็นแสงจางๆจากดาวฤกษ์จำนวนมากที่ถูกบดบังด้วยฝุ่นและแก๊สในกาแล็กซี่ ทางน้ำนมมาจากลักษณะที่ปรากฏนั่นเอง
พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ